สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรา หมอทิพย์ปณิชา วันนี้แม่หมอมาอัดคลิปถึงคิว ชาวปีมะโรงนะคะเนาะ ปีมะโรงก็จะเป็นเพื่อนๆนะคะที่เกิดธาตุทองนะคะ ชันษาเป็นเทวดาผู้ชาย ชะตาชีวิตจะคล้ายกับพระมโหสถนะคะ แก้ปริศนาให้เทวดาฟังนั่นเองนะคะ มิ่งขวัญจะอยู่ที่กอไผ่หรือที่ต้นงิ้วนะคะ ชะตาชีวิตจะเป็นคนมีทรัพย์ จะได้บุตรที่มีบุญใหญ่ ได้พึ่งพาอาศัยในยามแก่เฒ่านะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเป็นหญิงเขาเรียกว่าปีมะโรงส่วนมากจะ กำพร้านะคะ คืออาจจะต้องแต่งงานถึงสามหน <laughs> อันนี้นะคะเนาะตามคำอธิบายนะคะ ก็คือดวงชะตาสำหรับเพื่อนๆชาวปีมะโรงอาจจะไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่า ถ้ามีบุตรจะได้พึ่งนะคะ แล้วก็ดวงชะตาเป็นคนที่ค่อนข้างมีทรัพย์สินหรือทรัพย์สมบัติมาก หรืออยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไม่ได้ลำบากนั่นเองนะคะเนาะ เขาบอกว่าพระพฤหัสเป็นปาก พูดจาดีมีเหตุผล มีคนเชื่อถือนะคะ พระเสาร์เป็นใจ มักมีโทสะกดง่ายหายเร็ว ใจสัตย์ซื่อ พระอังคารเป็นที่นั่ง มักยกย้ายที่อยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็ บางครั้งอาจจะมีเรื่อง ชู้สาวหรือเรื่องผิดศีลธรรมบ้างในเรื่องของกามานะคะ ส่วนพระศุกร์พระอาทิตย์เป็นมือ ทำการงานมักเป็นแบบลักษณะที่ว่าบางครั้ง ใจร้อนนะคะ บางครั้งอาจจะทำอะไรไม่ค่อยเรียบร้อยสักหน่อยหนึ่งนะคะ ส่วนชาวปีมะโรงนะคะ ด้วยความใจร้อนนั่นเอง แล้วก็ พระจันทร์พระพุธเป็นเท้าชอบเดินทางนะคะเนาะเขาบอกว่าเพื่อนๆปีมะโรงชอบเดินทางนะคะ แม่หมอขอดูซิว่านะสำหรับ เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะ ชาวปีมะโรง คุณตกนะเขาเรียกว่าตกเทวดาขี่พญานาค ทายว่าผู้นั้นเป็นคนมีอำนาจวาสนาดีนะคะ แต่ว่ามักเป็นคนขี้โมโหหรือชอบใช้อำนาจนะคะ หากได้รับราชการ จะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ ส่วนเพื่อนที่เกิดวันจันทร์ ทำนายว่าตกพระยานั่งแท่น เป็นผู้มีบุญวาสนาดีนะคะ มีคนนับถือและมักจะได้รับผลประสบโชคดีอยู่เสมอๆสำหรับเพื่อนๆชาววันจันทร์นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดวงชะตาที่ดีนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ตกคนต้องโทษนะคะนะดวงชะตานั้นอาจจะมักประสบความทุกข์ความผิดหวัง หรือมักมีศัตรู คอยปองร้ายอิจฉาริษยานะคะคอยกลั่นแกล้งเนาะหรืออาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บนะ ประจำตัวอยู่บ่อยๆซึ่งเป็นผลกรรมที่เคย ได้กระทำมาในชาติที่แล้วนั่นเองนะคะเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธปีมะโรงนะคะตกควานช้างทายว่าผู้นั้นชีวิตมักจะประสบความลำบากนะคะหรือ มักจะเก็บเงินไม่อยู่นะคะแต่ว่านะดวงชะตานั้นถ้ารู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัดมัธยัสถ์นะคะชีวิตก็จะมีความสุขความสบายและอยู่เย็นเป็นสุขได้นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสหรือเกิด เดือนเก้านะประมาณนี้นะคะเดือนเก้าเดือนสามได้นะคะเพื่อนเนาะเขาเรียกว่าตกขุนนางขี่ม้าทายว่าเป็นคนมีบุญวาสนาจะร่ำรวยและมียศตำแหน่งเป็นเจ้าคนนายคนและจะได้เดินทางไกลบ่อยครั้งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดปีมะโรงนะ แล้วเกิดวันศุกร์เขาบอกว่าตกภรยาขี่พญานาคทายว่าผู้นั้นเป็นคนใจร้อนมีอำนาจผู้คนยำเกรงถ้าทำราชการจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะมักมีความเจริญก้าวหน้าดีนะคะแม่หมอขอเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะเนาะในเรื่องของการงานการเงินความรัก นะคะนะ ชาวปีมะโรงนะคะสถานการณ์นี้นะคะเนาะ เปิดคริสตศักราชใหม่นะคะเนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะดวงชะตาชาวปีมะโรงจะเป็นเช่นไรขอเช็คสถานการณ์นะคะการงานการเงินและความรักชาวปีมะโรงนะคะ แม่หมอขออนุญาตนะคะองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจนะคะถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะเนาะ ฟังเพื่อความบันเทิงฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะเราไม่ได้มาสัมผัสพลังงานหน้าไพ่เองศาสตร์พลังงานหน้าไพ่ก็คือนะทุก พลังงานไพ่มันจะถูกเขียนด้วยนะคะนะกิริยาท่าทางของเราในแต่ละใบนะแล้วก็พลังงานเราจับได้นั่นเองถ้าเรามาสัมผัสพลังงานไพ่นะคะ แต่ว่าทุกๆคนมีเจตจำนงเป็นอิสระของตนเองนะคะเซนส์ของเราคือ เอ่อไวที่สุดนะคะเราเลือกใบใดก็คือเซนส์ของเรานั่นเองนะคะเพื่อนเนาะ อืมเขาบอกว่าเพื่อนๆนะคะที่เกิดปีมะโรงในเรื่องของการงานคุณได้ Page of Wands นะคะ บางท่านนะคะอาจจะ มีความดื้อดึงหรือต้องการอิสระในช่วงนี้ในเรื่องงานนะคะเนาะ Five of Wands ห้าไม้เท้า บางท่านมีปัญหาในเรื่องของงานนะคะช่วงนี้ แล้วก็ Five of Cups นะคะห้าถ้วยนะ เหมือนคนที่คิดมากคิดเยอะในเรื่องงาน Two of Cups สองถ้วย สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ กังวลในเรื่องงานนะคะนะคุณจะได้ ปลดล็อกแม่หมอคิดว่านะคะ Ace of Swords เกิดขึ้นนะ สำหรับในเรื่องงานนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวปีมะโรง หากท่านใดกำลังเครียดกำลังวิตกกังวลในเรื่องงานนะบางท่านเจอสถานการณ์โควิดนะคะเคยขายของได้ดีสมมุตินะคะเพื่อนเนาะค้าขายดีแต่ก็ซบเซาลงนะหรือว่าเคยทำงานประจำนะคะนะแล้วก็งานนะเหมือนเอ่อหยุดบ่อยหรือ เขา เครื่องน็อกดาวน์บ่อยประมาณนี้แม่หมออธิบายนะคะเนาะสถานการณ์เนี่ยทำให้เราเครียดหรือทุกข์ใจถ้าเรามีภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่แต่ว่านะคะนะ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสถานการณ์ชาวปีมะโรงจะดีขึ้นนะคะเนาะสถานการณ์ที่คุณนะดวงชะตาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ของปีชงเมื่อปี หกสี่ แต่สถานการณ์ที่นะคะ หลังจากผ่านพ้นไปนะคะปีใหม่ไปแล้วเนาะ เอฟ ซี ของหมอชาวปีมะโรงดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นนะคะ พลังงาน สิ่งดีๆนะคะจะเข้ามาทดแทนไพ่ของ Two of Cups สองถ้วยหากคุณหวังสิ่งใดไว้คุณจะประสบความสำเร็จทุกด้านในเรื่องงานนะการต่อสู้การต้องฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆไพ่ของหนึ่งดาบนะคะเหนื่อยหนักแค่ไหนเขาเรียกปัญหาระดับหืดขึ้นคอแต่คุณจะผ่านมันไปได้ทุกรูปแบบนะคะเนาะความทุกข์ใจความเจ็บปวดความวิตกกังวลใดๆนะคะคุณเป็นคนไม่ยอมแพ้สิ่งใดคุณเป็นกล้าอ่ะเขาเรียกว่าเป็นคนกล้าที่จะต่อสู้เดี๋ยวคุณก็ผ่านไปได้นะคะนี้เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนชาวปีมะโรง ขอดูในช่องการเงินนะคะเพื่อนชาวปีมะโรง Ace of Cups แปดถ้วย สามเหรียญ ราชินีผู้ถือไม้เท้า ตามด้วย Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ของหนึ่งเหรียญนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะชาวปีมะโรงแม่หมอคิดว่าในเรื่องของการเงินนะคะ กรณีที่ ถ้าคุณถูกหยิบยืมเงินนะคะนะคุณจะได้รับเงินคืนนะคะพลังงานนี้บ่งบอกว่ากรณีที่ถ้ามีคนเข้ามาหยิบยืมเงินเราแล้วรู้สึกว่าไม่น่าจะได้คืนแล้วนะ เอ่อเดี๋ยวคุณจะได้เงิน ตรงนั้นนะกลับคืนมานะคะเนาะ แล้วก็เกณฑ์ดวงชะตาของคุณในเรื่องเงินเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่นะคะนะไพ่ของหนึ่งเหรียญมีการเริ่มต้นในสิ่งดีๆในเรื่องของเงินถ้าใครมีการวางแผนที่จะกู้หนี้ยืมสินนะคะไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นการค้าขายงาน ที่ต้องเดินทางนะคะ คุณจะสำเร็จนะคะ คุณจะได้รับสิทธินั้น เขาบอกว่าราชินีผู้ถือไม้เท้า คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนอดทนนะคะนะ บางครั้งเราอาจจะมาดนิ่งๆสักนิดนึง แต่มันน่าเกรงกลัว น่าเกรงขามนะคะ เดี๋ยวในเรื่องของเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเข้ามานะ ทำให้คุณสมหวังในที่สุดนะคะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะเพื่อนเนาะ สถานการณ์ใดๆที่ผ่านมาที่ไม่ดี เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างชาวปีมะโรงจะดีขึ้นนะคะ แม่หมอขอสับพลังงานนะคะ ดูช่องความรักชาวปีมะโรงนะคะ คุณจะเจอสถานการณ์ใดในเรื่องความรัก ว้าว ได้ The Sun นะคะนะ แม่หมอคิดว่าใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของความรัก ชาวปีมะโรงจะดีขึ้นนะคะ Seven of Cups เจ็ดถ้วย ตามด้วย King of Cups ราชาผู้ถือถ้วย แล้วก็ Ten of Swords สิบดาบใบสุดท้าย The Hangman นะคะ สถานการณ์ความรักของชาวปีมะโรงนะคะเนาะกรณีที่หากคุณนะคะ มีปัญหาในเรื่องของความรักบางท่านนะคะ แขวนตัวเองไว้เนาะเอ่อเนื่องจากคุณเจอปัญหาความรักที่มันทุกข์ใจเจ็บปวดใจสิบดาบเหมือนคนที่ถูกทิ่มแทงนอนจมกองเลือดนะคะ แต่คุณก็ขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้นะ ยังแขวนตัวเองไว้เป็น The Hangman อย่างนี้นะคะเพื่อนเนาะแล้วก็พยายามนิ่งๆอยู่ในที่ของเรา บางคนมุ่งมั่นที่จะทำงานทำเงินนะคะ แต่ดวงชะตาของเพื่อนๆชาวปีมะโรง คุณมีโอกาสที่จะได้รับของฝันของฝากของที่ถูกใจนะคะเจ็ดถ้วยเกิดขึ้นนะ อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นสิ่งของ หรือว่าเป็นเงินนะคะนะที่คุณจะได้รับจากคนที่คุณรักก็เป็นไปได้นะคะ หรือคุณอยู่ในช่วงที่มันมีเสน่ห์ดึงดูดคนให้เข้ามาตกหลุมรักนะคะเนาะคนคนนี้อาจจะอยู่ในกลุ่มของเอ่อชาวธาตุน้ำนะคะเนาะแล้วก็อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุลมได้ธาตุน้ำก็มีนกรกฎพิจิกธาตุลมก็อยู่ในกลุ่มของเมถุนตุลกุมนะคะเพื่อนเนาะแล้วก็สถานการณ์นี้นะเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์นะคะเพื่อนเนาะเอ่อรวมถึงวันอังคารได้ด้วยนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับชาวปีมะโรงนะคะขอให้คุณนะสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะทั้งเรื่องการงานการเงินความรักนะคะสิ่งใดที่เข้ามาในชีวิตขอให้พลังงานดีๆนะให้อยู่กับเรายืนยาวนะคะพลังงานที่ไม่ดีที่เข้ามาก็ขอให้จบสิ้นและออกไปนะคะปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องนะคะวันนี้แม่หมอขอขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นวันนี้บ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าราศีต่อไปนะคะเนาะก็จะเป็นราศีของเอ่อขออภัยนะคะจะเป็นเอ่อนักษัตรของชาวปีมะเสงนะคะเนาะมะโรงมะเสงนะคะเพื่อนเนาะคลิปต่อไปก็จะเป็นนักษัตรของชาวปีมะเสงนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ